น่าแอบแบบ รีแอค อาจารย์บัณฑิตนิดนึง <laughs> อาจารย์บัณฑิตเขาจะมีหน้าแบบนี้ เวลาที่เขาฟังอะไรแล้วเขาตั้งใจฟังแล้วเขาคิดตามอ่ะเขาจะมีหน้าแบบ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะติน่าก็จะมา รีแอค ภาษาอังกฤษของคนไทยบ้างนะคะ ซึ่งก็เป็น conductor นะคะที่โด่งดังระดับโลกเลย ก็จะเป็นใครไปไม่ได้เนาะนอกจากอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะ ยังไงเราก็ไปดูกันเลย
Hi everyone, my name is Bandit Ungrangsi.
I'm Mary Runcie.
And today we're gonna give three tips on successful interracial marriage.
โอเค เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนนะคะ ที่น่าสนใจในนี้นะคะนิดหนึ่งก็คือคำว่า interracial นะคะ interracial คำนี้เนี่ยแปลว่าคู่สมรสที่มาจากคนละชาติกันมาจากต่างวัฒนธรรมนะคะ เช่นคนหนึงเป็นฝรั่งคนหนึงเป็นผู้หญิงเอเชีย คือต่างเชื้อชาติกันหรือว่าสีผิวต่างกันอะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะเรียกว่า interracial นะคะ
Successful interracial marriage. So many people have asked us, what are the secrets of our success? We've been married, what, fifteen, sixteen years?
Sixteen.
sixteen years. <laughs> That was what that's what's successful right there. You don't remember how many years you've been married. <laughs>
โอเคนะอาจารย์บัณฑิตก็บอกว่าก็แต่งงานมาแล้วเท่าไหร่สิบหกปีใช่ไหมแล้วก็บอกว่าจริงๆเนี่ยการแต่งงานที่ประสบความสำเร็จเนี่ยคือจำไม่ได้ว่าแต่งมากี่ปี <laughs> จริงๆแต่แรกก็แต่งงานกับสามีไม่กี่ปีนะก็ประมาณเนี่ยจำไม่ได้จริงๆนะประมาณห้าปีหกปีไม่คบกันประมาณห้าปีหกปีอะไรเงี้ยคือไม่ได้นั่งนับเอาง่ายๆไม่ได้นั่งนับนะคะแต่เมื่อกี้มีอ่าอันนึงที่อยากให้สังเกตตอนที่อาจารย์บัณฑิตเขาพูดคำว่า years นะคำนี้เนี่ยมันจะมีตัว R แบบ American R ใช่ไหมถ้าเราอยากที่จะสำเนียงเหมือนฝรั่งเนี่ยอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย detail เนี่ยมันก็สำคัญนะเราจะไม่พูดว่า year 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 งี้แต่พูดทำไมพูด years แล้วก็อ่าม้วนลิ้นเข้าไป years years fifteen sixteen years อ่าเราลองพูดดูแบบเนียนเนียนเลยนะเนียนเลย หรือดูจากครูแมรี่นะคะครูแมรี่ก็พูด years นะคะ years คือมันม้วนลิ้นอยู่ข้างในนะคะ
Okay, so number one, learn about other people's culture. Okay, learn about the other person's culture. I'm from Thailand, she's from America.
โอเค นี่ อันนี้เราต้องดูเมื่อกี้อาจารย์บัณฑิตพูดอะไร เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของอีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหม เขาวัฒนธรรมเนี่ยก็คือคำว่าอะไร culture นะคะ culture ถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ยคำนี้เนี่ย ถ้าเราอยากที่จะพูดให้สำเนียงดี แล้วก็มันไม่เกี่ยวแค่ว่าเราสำเนียงดีนะ เวลาเราไปฟังฝรั่งพูดเนี่ย เราก็จะฟังรู้เรื่องด้วยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะเวลาที่เขาเน้นคำเนี่ยเขาเน้นแค่พยางค์แรกคำว่า culture ถามว่าพูดว่า culture culture อย่างนี้ไหม ถ้าพูด culture อย่างเงี้ย แปลว่าเราเน้นทั้งสองพยางค์เลย แต่ในภาษาอังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นแค่พยางค์เดียวนะคะในหนึ่งคำ เมื่อกี้อาจารย์ดิพูดเลย culture นะคะ culture หรือคำว่า America นะคะ ก็ไม่พูดว่าอเมริกา อเมริกาอย่างนี้ไม่ใช่ อันนี้คือเน้นทุกพยางค์เลยนะ ถ้าพูดให้เหมือนเจ้าของภาษานะคะ ก็พูดว่า America นะคะ เน้นคำว่า America America นะคะ ก็คือคุณครูแมรี่เนี่ยมาจากอเมริกานั่นเอง
And, and basically, I was in America for almost, uh, twenty years.
โอเค and basically I was in America for almost twenty years ก็คืออาจารย์บัณฑิตก็อยู่อเมริกามาเท่าไหร่ ยี่สิบ ปีแล้ว โอ้โห นานมากเลยนะคะอ่าตั้งแต่ติน่ายังเป็นเด็กน้อย <laughs> นะโอเค basically คำนี้เนี่ยอ่านว่า basically basically หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ จริงๆ อ่านแค่อ่าน basically นะคะ ซึ่ง skill ตรงนี้นะต้องฟังบ่อยๆนะ เราจะรู้ได้ไงว่าคำไหนอ่านว่ายังไง เราฟังบ่อยๆอ่ะ แล้วพอเราไม่เห็นคำเขียนหรืออะไรเงี้ย มันจะรู้เองอะมันอ่านยังไงนะคะ หรือไม่ก็เปิด dictionary เอาง่ายไหมเปิด dictionary เอาแล้วกดไอ้ตรงที่เป็นลำโพงอ่ะ เออ มันก็จะอ่านให้เราฟังนะคะ
And she was in Asia. So I met her
I lived in Asia for most of my life, and I lived in Thailand for two years before I met him.
before she met me. So, um, when I met her, she knew a little bit about Asian culture, about Thai culture.
โอเคนะคะ ถ้าเราลองฟังดูดีๆอะในหนึ่งประโยคเนี่ยมันก็มีการเน้นนะ มีการเน้นคำเพื่อที่ว่าเวลาพูดเนี่ยมันจะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น คือเราจะไม่เน้นทุกคำอะมันจะไม่เหมือนภาษาไทย ที่เวลาพูดเราต้องพูดให้ชัดทุกคำแล้วเราก็จะเน้นทุกคำใช่ไหม ถ้าเราลองสังเกตเมื่อกี้ดีๆนะคะคุณครูแมรี่นะคะเขาก็เน้นคำว่าอะไร before before I met him นะคะ before พูด before แบบเน้นเลยนะ before I met him นะคะ แล้วอาจารย์บัณฑิตก็ทำไมก็พูดตามเลย พูดตามมาเลยว่า before she met me before she met me นะคะ ก็คือก่อนที่ทำไมเขาจะมาเจอกันอ่านะคะ เนี่ยอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยโอเคว่าเราพูดเราก็จะเหมือนเจ้าของภาษาโอเคว่า
She even spoke Thai. So the fact that we understand each other's cultures helped a lot. And I know that is a major reason why many interracial marriages fail, because culture is one of the, is the hardest thing to understand.
อ่าเขาบอกว่าเหตุผลส่วนใหญ่ที่ทำไมคนที่แต่งงานกับชาวต่างชาติไม่ประสบผลสำเร็จหรือว่าล้มเหลวเนี่ยก็คือไม่เข้าใจวัฒนธรรมซึ่งกันและกันเออจริงๆนะจริงวัฒนธรรมเนี่ยเป็นอะไรที่เข้าใจยากนะติน่าเนี่ยมาอยู่อเมริกาห้าปีกว่าแล้วนะคะติน่าก็ยังต้องศึกษาวัฒนธรรมเขาอยู่เรื่อยๆนะเพราะมันจะมีบางจุดจริงๆอ่ะถ้าเราไม่เข้าใจอ่ะมันก็จะทะเลาะกันไปเลยนะแต่เดี๋ยวมาดูว่าเราจะแก้ไขยังไงโอเคป่ะ
You know? You know, I was in America, I working as a conductor, as orchestra conductor for many years professionally, and I still had to learn something about, uh, the way American things take a long time to understand because I grew up in Thailand for almost twenty years. So it was almost a culture shock for me, you know, the first time I went to, to America.
โอเค นี่นี่นี่ชอบคำนี้คำว่า culture shock นะ culture shock บางคนคนไทยบางคนก็ทับศัพท์เนาะ culture shock ก็คืออาการที่เราเวลาที่เราไปอยู่ต่างถิ่นน่ะแล้วเราไม่เข้าใจวัฒนธรรมเขาเราเกิดอาการช็อกอะแล้วมันก็จะแบบเออไปแป๊บนึงอะนะคะ ซึ่งตีน่าก็เป็นตีน่าก็เป็นเป็นเลย culture shock เนี่ยตอนมาอยู่อเมริกาก็แบบอืมแบบ แบบมันแบบตุ้งลงมาเลยแบบคือจากที่เราเคยทำแบบนี้มันก็ไม่ใช่จากที่เราไม่เคยเห็นคนเขาทำแบบนี้เขาก็ทำอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเนี่ยคือ culture shock เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวัฒนธรรมต่างกันมาเจอกันไม่เข้าใจกันเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้นะคะ
Culture underpins so many of the assumptions that we make about other people, assumptions about their motivations for doing things or um, the way that they communicate. And so if you don't have that understanding of, of your spouse's culture and where they're coming from, there's gonna be a lot of misunderstanding. And that misunderstanding and that can be avoided by putting some effort into understanding your spouse's culture, where they're coming from, what their assumptions are, what it is that's important to them,
Mm. Mm.
uh, and what's important in their culture. And it will help so much in overcoming a lot of those misunderstandings.
เออเดี๋ยวอชอบที่ครูแมรี่พูดนะคะเตี้ยใส่ซับไตเติลให้เนาะ <laughs> แต่มีคำหนึ่งที่สังเกตดีๆนะคะครูแมรี่ก็พูดว่าอะไร important นะคะ important ก็คือคำว่าสำคัญใช่ไหมไทย important important งี้ไว้ไม่ใช่แต่เป็น important นะอื่นพูดอื่นไป important แล้วก็พูดอื่นให้ออ่างเนี่ยมันแรงมัน strong กว่าออ่างแบบของสำเนียงไทยนะคะเราก็จะสำเนียงเหมือนเจ้าของภาษานี่นะคะมันจะออกมาจากคอแบบอ่ะอ่ะประมาณนี้มัน important important ประมาณนี้โอเค
Misunderstandings or mixed signals or, or trying to understand where the other person is coming from. And that brings us to, on our tips,
Mm.
which is you've got to listen.
Mm.
Really, really listen to the other person. We talked a little bit already about culture and about how culture underpins so many of the assumptions that we make in our daily lives. And so you've really got to listen to what your spouse is saying.
โอเคนะคะครูแมรี่ก็บอกว่าอะไรเทคนิคที่สองก็คือเราต้องฟังใช่ไหมเฮ้ยจริงจริงจริงเรื่องจริงอะไรจริงนะไม่ว่าเราจะต้องฟังแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งพูดหรือเวลาฝึกภาษาอังกฤษอะเราเราต้องเริ่มจากการฟังก่อนนะเพราะว่ามันจะได้อย่างน้อยถ้าเราฟังไม่รู้เรื่องอย่างน้อยเราชินกับภาษาก่อนนิดนึงโอเคป่ะแล้วเราค่อยไปฝึกพูดอาจจะฝึกพูดตามที่หลัง blah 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 อันนี้ได้แต่การฟังเนี่ยสำคัญมากแล้วเดี๋ยวติน่าแอบแบบ react อาจารย์บัณฑิตนิดนึง อาจารย์บัณฑิตเขาจะมีหน้าแบบนี้เวลาที่เขาฟังอะไรแล้วเขาตั้งใจฟังแล้วเขาคิดตามอ่ะเขาจะมีหน้าแบบ <laughs> เข้าใจว่าจะมีหน้าแบบ <laughs> ที่เราทำไม่ได้แต่ว่าตลอดที่เราเห็นตลอดเวลาตั้งใจฟังนะ <laughs> โอเคดูต่อนอกเรื่องนะนอกเรื่อง
It is they're trying to tell you or what it is they're feeling, unless you've confirmed that with them. Because you do come from two different cultures, it's very, very easy to get your signals crossed and to misunderstand where the other person is coming from if you're not very, very clear and if you're not really making the effort to listen to them.
Mm. Mm. And number three, I think it's important to learn a little bit about the other person's language, the spouse language.
Yes.
If you can speak it a little bit, it's much better.
Even better, yes.
Yeah. You speak another person.
สีอ่านะคะอันนี้เนี่ยชอบมากเลยก็คือต้องเอาไปบอกแฟน ก็คือถ้าเราสามารถพูดภาษาของอีกฝ่ายหนึ่งได้ นิดนึงเนี่ยมันจะดีมากเลยคือภาษาเนี่ยบอกวัฒนธรรมโอเคป่ะถ้าเราอยากที่จะเข้าใจวัฒนธรรมอะไรเนี่ยให้เรียนภาษาภาษามันจะบอกวัฒนธรรมหมดเลย เช่นคำบางคำมันก็ไม่มีในภาษาอังกฤษ เช่นคำว่าเกรงใจเนี่ยมันยากนะคือเราต้องพูดอ้อมๆให้มันได้คำนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าฝรั่งไม่ค่อยเกรงใจเอออะไรแบบเนี้ยหรือวัฒนธรรมไทยเราจะเป็นวัฒนธรรมที่เลี้ยงดูพ่อแม่ใช่ไหมเพราะพ่อแม่แก่เราก็เลี้ยงดูพ่อแม่ติน่าตอนแรกๆจะส่งตังไปให้ไปให้แม่นะแฟนงงมากงงมากฮะอะไรต้องส่งตังไปให้แม่ด้วยเหรอส่งไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องมานั่งแบบ explain เราต้องมานั่งอธิบายอะว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะวัฒนธรรมเราเป็นแบบนี้นะแล้วเราก็อย่างนี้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 แต่ถ้าเราเรียนภาษาไทยนะเราจะรู้เลยอ่ามันจะมีคำที่เราให้อ่าคุณค่ากับบุพการีให้ยกย่องบุพการีมากนะคะเช่นเวลาเราด่ากันใช่ไหมถ้าใครมาด่าบุพการีเราเนี่ยคือหยาบคายสุดๆเข้าใจไหมแต่ฝรั่งเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะไม่ค่อยมีคือมีอาจจะมีบ้างแต่เขาไม่ค่อยรู้สึกอะไรคือมันจะไม่มีการแบบว่า <laughs> ไปล้อชื่อพ่อแบบถ้าสมมติติน่าไปล้อชื่อพ่อแฟนติน่าเขาจะเฉยๆมากเลยฮะเธอพูดอะไร <laughs> ก็จะไม่เขาจะไม่เข้าใจโอเคป่ะ
Speak another person's language, you get into that. See their views of life, you know. I speak about six languages, and I can tell you, once you speak the other person's languages, you can understand their viewpoint.
โอ้นะคะอาจารย์บัณฑิตพูดได้หกภาษาภาษาตอน <laughs> แบบอึ้งมากเลยอ่ะปกติเราจะไม่ค่อยเห็นอาจารย์แบบมาโชว์อะไรอย่างนี้เนาะอาจารย์พูดได้หกภาษาเนี่ย ก็ถ้าเราเข้าใจเราจะทำไมเข้าใจภาษาเราก็จะเห็นความคิดเขานะคะซึ่งเป็นเรื่องจริงเลยนะคะก็นะเรียกอาจารย์บัณฑิตนะอาจารย์บัณฑิตพูดเก่งอะแล้วอาจารย์บัณฑิตพูดถ้าที่จะไม่ผิดคือตอนอายุประมาณสิบเจ็ด สิบแปด สามารถสอบ TOEFL ได้คะแนนเกือบเต็มร้อยนะหรือตอนนี้ TOEFL มันคือเต็มร้อยยี่สิบตีน่าไม่แน่ใจแต่ตอนนั้นคือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะแล้วตีน่ามีข่าวดีนะเดี๋ยวตีน่าจะทำสัมภาษณ์นะคะอาจารย์บัณฑิตเออนะคะถ้าใครอยากรู้นะคะเทคนิคการเรียนภาษาของอาจารย์บัณฑิตนะคะไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาอื่นๆเพราะอาจารย์บัณฑิตก็พูดได้ตั้งทำไมตั้งหกภาษาแล้วก็พูดได้ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วด้วยคือสมัยที่ไม่มี YouTube อะเข้าใจว่าสมัยที่ไม่มี YouTube สมัยที่ไม่ได้เรียนจาก YouTube คืออาจารย์เนี่ยเป็นคนที่เรียนเองศึกษาหาข้อมูลเองแบบแท้จริงเลยอะแบบตัวจริงเลยอะแล้วตอนนั้นเนี่ยเป็นสมัยที่หาข้อมูลได้ยากด้วยเออนะคะอาจารย์บัณฑิตก็ทำยังไงใครอยากรู้ทริคอยากรู้เทคนิคของอาจารย์บัณฑิตนะคะคอมเมนต์ไว้ข้างใต้เดี๋ยวติน่าไปถามให้โอเคป่ะคอมเมนต์มาเลยคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวติน่าไปถามให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในไลฟ์โอเคป่ะใครคอมเมนต์ถามมานะเดี๋ยวเราไปเจอกันในไลฟ์เราจะไลฟ์กันวันอาทิตย์นี้นะคะวันอาทิตย์ที่เจ็ดมิถุนายนใน Facebook ของอาจารย์บัณฑิตนะคะตอนบ่ายสองโมงโอเควันที่เจ็ดมิถุนายนวันอาทิตย์ตอนบ่ายสองโมงใส่จดไว้ในปฏิทินเลยนะจดไว้ในปฏิทินเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ